ชาวยูทูบครับวันนี้พามาชมรถแห่นะครับรถแห่หกล้อครับสังกรีมิวสิกนะครับผมวันนี้มาเล่นอยู่ อำเภอแคนดงครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เออ นะครับสวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับ
นะครับอยู่กับรถแห่หกล้อนะครับวันนี้นะครับ
เอาอีกแล้วไอ้ช่องล่อซี่
<laughs> นะครับผมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างในครับสักโอ้ข้างในข้างบนครับสักครู่ <laughs> นะครับผมนะครับมาชม ระบบเครื่องเสียงนะครับผมนี่ครับ
สมน้ำหน้ามึงครับ
นี่
ไม่เห็นบันไดครับ
ครับ แล้วบันไดอยู่ทางไหนครับ
เขายางใหญ่ครับ
แล้วบันไดอยู่ทางไหนครับ นะครับผมนี่ครับ นะครับท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะครับนี่ครับเป็น ระบบเสียงเอกซาวนะครับนี่ทั้งชุดเลยนะครับเลยเป็น นะครับรถแห่นะครับ สังกะรีนะครับ นะครับเป็นตู้เบสเอกซาวนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วแน่นอน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับหกเดือนนะครับสุดท้าย <laughs> ก่อนจะไปรับใช้ชาตินะครับตอนนี้รับใช้เมียก่อนนะครับ
ดูระบบเสียง
นะครับระบบเสียงนะครับนี่ครับ เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับเดนโยครับ จะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับนะครับเดนโยสิบโลนะครับ นะครับรันทดนิดหน่อยนะครับเวลาขึ้นนะครับ เอ้ยคืออะไร นี่ครับ
ไม่หลุด
บรรยากาศนะครับข้างบนนะครับเนี่ยครับก็มีประมาณขนาดนี้นะครับ
ครับ
อาจจะ
โอ้เครื่องเป่าเกะกะนะ
แคบๆนิดหน่อยนะครับ
ตีวัชรินทร์ครับเอาเครื่องเป่าลงไปหน่อยครับ เครื่องเป่า เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมา
เดี๋ยวปุ๊บรอปิดนี่ก่อน เดี๋ยวบอกว่าในมอนิเตอร์เดี๋ยว
นะครับอาจจะแคบๆนะครับรถหกล้อนะครับ
อย่างน้อยมอนิเตอร์ก็เยอะกว่านี่แหละ
เอ่อ นะครับนี่ครับ
โอ้
บรรยากาศนะครับถามว่าสูงไหมครับก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ครับ
เมร
นะครับ
ลิเกชาตรี
อันนี้ลิเกวะ
ลิเก
นะครับในนี้ครับ
ลิเกเกระบงสบาย
นะครับมีลิเกนะครับแปด
เออนึกว่าแต่ระวงเลย
ลิเกมาครับคืนนี้ด้วย
นี่ไปตีนั่งนี้
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
เฮไปฝนตกเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนี่
เฮ
ครับอาจารย์ดนตรีอยู่กับเรา
รู้ไหม
ไปวัด
ใช่ไหมตรงนี้เป็นที่นักร้องหญิง
วงใครการดนตรีนะครับผมร่วมกับรถแห่สังกะรีมิวสิกนะครับ
มีกระจก
ติดต่องานได้ครับผมยงนี้นะครับ
พี่ตีพี่ตี
นะครับ
อันนี้ก็ได้ เผื่อเขาทำมาแล้วทำอะไรทำตาทำอะไรไปแล้วจะได้ไม่ยาก
วงมันเปาใส่เอฟเฟกต์อ่ะ ใช่ไหม ไปแล้ว เบสเอากีตาร์เบส เองนั่งไหน
ยัง
โอ้เบสนะครับ
ยังไม่ได้ใช้อะล้อละ
ครับผมเอาไปโหลด
ยังไม่ได้ใช้เลยล้อละ
กีตาร์กี่ตัวเนี่ย
สองอ่ะ
สองตัวเหรอครับ
โอเคผมเอามาสำรองตัวหนึ่ง
นี่
มีมือกีตาร์สองคน กีตาร์สามตัว
อ๋อกลัวสายขาดใช่ไหมถึงเอามาสำรอง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้บ่อยแล้ว
นะครับบรรยากาศบนรถครับท่านใดที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศบนรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ให้แน่นๆเด้อ
นะครับ เราจะทำการนะครับ ถ่ายให้ท่านดูเป็นเวลาจำนวนหกเดือนก่อนนะครับ แล้วสองปีก็เจอกันใหม่นะครับ
ลำซิ่งช้าๆดิ ลำซิ่งช้าๆลำซิ่งช้า
สิ่ง จังหวะลำเพลินก็ว่าไป
ๆช้า ตีดีดี
ครับ
จังหวะเหมือนกับหนึ่งแทปโป้ร้อยหนึ่ง
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างบนรู้สึกจะห้อนห้อน ครับ ทางลงนะครับ ถ้ากล้องล่วงแสดงว่าผมตกนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
ดูก่อนครับว่า อาจจะ
เนี่ยบรรยากาศครับ นะครับเป็นรถแห่หกล้อเล็กนะครับ
เอาแต่มันสิฝากบ่ฝากหันเถอะ
ประมาณนี้ครับ นะครับข้างๆครับก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับระบบเสียงเอกซาวทั้งชุดเลยนะครับ ครับเอกซาวเจภูมินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ